สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี บทุกคนสบายดี ตอนบ่ายพี่น้อง ตอนนี้สาวแพงเดินทางมาฮอดบ้านลุงทาพี่น้องเมื่อนี้มาสวรรค์เนาะ อันจุดประสงค์สาวแพงมาสวรรค์นี่ก็มาดึงดึงแขวนั่นแหละเนาะพี่น้องมา
ไปดีพี่น้อง
มาเห็ดฟันนั่นแหละเนาะ อัน เล็กแท่ง อันน่ะพงปากเมื่อวานนี่ อยู่ลำบากกันเลย มาเนาะพี่น้องเพราะว่าดอกดอกมันรุดนะ มาแหวะเพื่อนลุงบัด มาบัดมาเห็นปุ้ยพี่น้อง ตู้เครื่องเสียง ขายพี่บอร์ด ขายพี่บอร์ดอันโตหักโตแพงไปซื้อเครื่องเสียง <laughs> อุ้ยขิงโหลดว่าน่ะนะเฮ้ย
มีแต่ลำโพงซับวูเฟอร์
เฮ้ย ลำโพงยังก็เป็นขิงโหลดอันนี้เว้ย
โอ้ยผมเคยเห็นบ่
บ่เลว้
โอ ย อันนี้ล้อรถอันอีต๊อก
เฮ้ย
โอ้ย
ตั้งแต่เกิดนะกันสิเห็นลำโพงขิงโหลด
เฮ้ยบ่แม่นลำโพงง่วงมันซื่อๆได้ล่ะ
ฮะ
บอกว่าลำไอ้ล้อรถอีต๊อกเพิ่น ง่วงไว้ซื่อๆเออ
ล่อโหลดบ้านะ ตา <laughs> มันแห้งไปกันใหญ่ <laughs> เฮ้ย คอยแล้วพอลำโพง
กับลำโพงกันเทิงนี่นี่ดอกลำโพงนี่
ลำโพงล่อรถ
บ่อันนี้ล้อรถ
เออ
เพิ่นเอาลำโพงนี่มาครอบไว้
<laughs> ยก ยกก็ได้ ตายแล้ว
มันหนัก
สาวแพงกับมาโง่มาโง่จังซี่นะพี่น้อง
โอ้ย เห็นบ่
อู้ยเอาลำโพงมางุ่มสกิ่งโหลดพอลำโพงลำโพงหล่อโหลด
ไอ้ดอกซ้ำนี่มันจับพันวะนี่ มันหาพันบ่ สาม สามพัน
พันสี่พันบาท
ป้าพี่น้อง
อื ม
เด้อเด้อสีเหล่า
ดอกซับบูเฟอร์
อันคีย์บอร์ดเพิ่นซื้อนะหกหมื่นหา ไปขายนั้นได้แต่หมื่นกว่าน้อยหนึ่งไหว หมื่นเท่าได้เจ้าขายนะ
หมื่นสี่
เพิ่นซื้อนะหกหมื่นหาพี่น้อง
เหลืออีกหมื่นสี่
อันขายเข่าปีหนึ่งเพิ่นโฮมอันนั้นเนาะเพิ่นขายเข่าปีหนึ่งปีกว่าเพิ่นเลยซื้ออันคีย์บอร์ดนะ ปีกว่าสิเข่าสองปีเพิ่นแล้วเพิ่นขายเข่านะเพราะว่ามันมีสองเถื่อเนาะไปซื้อเถื่อทำอิฐเพิ่นซื้อนะสามหมื่นกว่า แล้วไปซื้อเถื่อที่สองเพิ่นเอาใหญ่กว่าเก่าแล้วเพิ่นได้เติมเงิน
ถึงเงินสามหมื่นแปด
เติมเงินสามหมื่นแปดก็เลย
ก็จะเป็นเจ็ดหมื่นครับบอก
เจ็ดหมื่นบาท
เออ
คีย์บอร์ดที่อันสาวแพงอันมาและถ่ายให้อัน เบิ่งเลยเลยตัวปลาเหมาร้องเพลงซะนะเนาะเพิ่นซื้อนะหกเจ็ดหมื่นพุ บาทนี้ เมื่อยแล้วว่าซะเฒ่าแล้วสมองบ่อยากจืออยากจำ เล่นเพลงบ่มั่นเขาก็สิหายได้ว่าซะ
ไปดีพี่น้อง
<laughs> เขาก็สิ ความจำบ่อยากดีแล้วว่าซะ ก็เลยขายคีย์บอร์ดนะมาซื้อเครื่องเสียงมา คีย์บอร์ดลุบไปจะได้ลุบเท่าได้จักหมื่น
รูปลายแล้วเนาะมันหักลายอายุมันแก่มันกับล่าสวรรค์ตกตกอันนั้นแล้วตกเกตตกดิตกรุ่น
อืม ตกรุ่นเออ
มันแบบโทรศัพท์แล้ว
ซื้อหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นขายได้หมื่นสี่ มาซื้อเครื่องเสียงมัน โอ้
เสียงสามหมื่นกว่าทั้งหมด
ย เครื่องเสียงว่าสามหมื่นกว่า
คือแอมมันหาสองหมื่นลำโพงนี่กา
ใส่แอมมันน่ะ
อยู่ไหนคุณ
ใส่ที่ว่าพี่นางโทรไปอันบอกนอกนักโจมจะเจ็บท้องน้อยอยู่ซะ อันนี้หนักๆนะ
เออนักอันนี้หาหกสิบโลผมว่านี่
อันนี้ได้
อ่า
โอ้ย นักกว่าหอดสอบเข่าพี่นางว่ะ
ผมจะรุ่นวัยรุ่นผมแล้วมันหยกนี่นะ มันจะได้คอนพอยคนแล้วมันหยก แต่ของยกมาได้แล้วแต่ว่ามักม่วนพี่น้องเลย
<laughs> ใช่ที่ว่าลุงท่าหมักม่วนนะพี่น้อง
มันไปยอดเยอะขึ้นคันนี้ออกงาน
เพิ่นว่าไปดีดพี่บอร์ดบ่มีได้เต้นหยังในหมู่เพิ่นว่าความจำก็แบบดีคลายออกเพิ่นว่าซื้อเครื่องเสียงเนี่ยมาเปิดเต้นเพิ่นว่าคัน
เขาจะใส่
ก็บ่ได้ว่าเปิดซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้สนใจติดต่ออยากจ้างเพิ่นก็ไปเนาะ
มันก็ประกอบมือกับมือคีย์บอร์ดเขาบัดนี้นะ
อืม
พี่น้องเอ้ย มือคีย์บอร์ดพวกไว้หลอกวัยรุ่นพยายามมีเรื่องออกงานอะไรกันสมทบกันกับแฟน
แม่น
ไปเสพงานดองหรืองาน
เพิ่นก็บ่แพงดอกเบิดเบิดสุดเบิดวงนี่ สองสามพัน นี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่าสงกรานต์เอาเอาลงไป จวดเนี่ยได้จักหน่วยสองหน่วยวะ
เอาลงไปได้ยกสองสองสามหน่วย
เสียงมันม่วนอยู่อ่ะจะลองเปิดมั้งละ
ตัวนั้นวันเปิดจากบ้านซ้ายมาธนามาซ้ำตัวแอมใหญ่ฮะเปิดแต่แอมน้อยแล้วฟังม่วนอยู่
อืม ม่วนอยู่
เออ
เสียงมันบ่ได้แตกได้ยังบ่
บ่แล้ว
นี่เราต้องเอาตัวล่างนี่
อืม
ตัวข้อสองใหญ่กว่าหมู่
มันเปิดฟัง
ที่ยั่วนั่น
โอ้ย
เอาบางหน้านี่โอ้โห
ก็ไปเอาโตใหญ่ซ้ำเงินกว่า
เคยเฒ่าเคยเฒ่ามาเห็นเฮือนลุง
โดย ไปดีเนาะ
สบายดี
มาแล้วมาตีเสาคนหลายเสากระดอก
มาตีเสาหลายวะ เป็นเสาเลยเนาะ
มันเกะกาวแม่ยังเบิ้งมองนี่มันโล่งโจ้งเนาะ
เฮ้ย
เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดมองได้มัน
บ้าบอยว่าหน้าที่เสานี้บ่เอาอยากมาอีกเพิ่นผัดบ่ฟังความ
อืมเอาเสานี่ออกนี่
เนาะ
บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันสิเอ็นเพิ่นว่า
เดี๋ยวเอาต้นนี่แล้วมาอยู่นี่
เขาว่าไอ้ต้นเดียวอยู่นี่
เฮ้ย ลุงยังมักกระทัดหัดเฮ้ย
เพิ่นมักให้มันแน่น
บ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งนี่เฮ็ดหยังอยู่ไอ้ บ่มีเสานี่เห็นบ่โล่งคือกัน
เด้เพิ่นตีใส่เสาหั่น
ไว้โลด
น่ะเห็นบ่แนวนั้นน่ะมองมองนี่เพิ่นมากินพื้นที่เจ้าของซื่อๆน่ะ
ไม้เราเอาไม้ใหญ่โพด
มันมามันอ่อนแต่มันอ่อนตัว
มา
โอ้ยนี่ลุง
นี้จำเป็นซื่อๆแต่ทางหลบทางไง
สิยั่วเจ้าน่ะ
ใหญ่โพด
มันเกิน
ใหญ่เนาะ
<laughs>
เออมันใหญ่เนาะ
มันเกินเหตุ เนี่ยแล้วโอ้โห
มันใหญ่น้ำเพื่อนขั้วหันเอาสับกัน
แหวกเพื่อนเป็นลัง
เออเพิ่นเฮ็ดอันนะ
สิไอ้สิยั่วเพิ่นนั่น
มันก็ซื้อมันก็แพงแล้วเนาะไม่ใหญ่
แสนแปดสิบ
บัดพอซ้อมมันว่ามาซ้ำกันกับซียั่วบัดนี้
มันก็หนักแล้วเนาะ
โอ้ย
เออมันไม่เห็นบักนักอย่างล่ะ
ว่าเขาเห็ดตามเพื่อนขั้วเด็กเพื่อนขั้วไม่เรือ
เพิ่นให้เอาซ้ำนั้นบ่รู้ผมพูดแล้วจะเอาแบบเดียว
ไม่เรือหรอกไอ้สยุว่าเรือใหญ่ๆมันชื่อมันเอาสำคัญนะบาท
คันเอาต้องเอาแบบเดียวเพิ่นว่านี่ได้ไปเอาน้อยก็บ่คือกันเพิ่นว่า
เอ้ยมันบ่คือกันมันบ่คือกันแล้วมันเป็นหยัง
สังกะสีนี่ยาวออกก็ยังเพราะเขาตัดบ่รู้เพิ่นเขาตัดออกว่ามันยาว
มันก็ได้ห้องในต่ำในสูงมันมักโอ้โห
อืม
เพิ่นเธอตัดซ้ำเงินผัวเพิ่นว่า
อืม โอ้ยแนวบ่สั่งเห็ดกุดุดมาเนาะ
อ้ายเพิ่นก็ต่อกระเถิบเนาะพี่น้องบ่อน มาเขาล่างถ้วยมองอันนั้นเนาะ
บ่ผู้อันที่จริงนี่
นี่เพิ่นหาวแล้วพี่น้องเอ้ย ขน้องมาหาน่ะแต่เก่าย่อพี่บอลมาตอนครับเล่นให้ฟังอันนี้มัน หาแอมหาโทรศัพท์มาต่อให้ฟังแล้วบัดนี้ โอนเพิ่นสิเปิดเพลง
มากินข้าวก่อน
โอนพี่นางก็หาเขา หาเขาตอนหาบแล้วพู อุ้ยจักซื้อหยังซื้อยาเด้อมาสู่กินนี่ อา
ตำมึงดูนี่ตำมักแตง่
ตำหมักแตง
ตำมักแตงจนคลายเครื่อง พี่ซื้อตำมี่มาอีกยัน บอน
นี่ยัง
กินบ่ได้ตำมี่
มีซื้อมีแต่ตำกับตำแท้
เอามาตำมักแตงกินกับข้าวนี่ตำมี่ไข่ปิ้งปลา
ใส่เสียงมันน่ะเบิดเท่านั้น ลองดูฮะ
เอาแอมน้อยอยู่นี่เนาะ
แอมน้อย
เอ็มใหญ่จะเห็นหรือว่าไปยกดู
หัวหัวเห็นแล้วบ่ยกเลย ว่าว่าหาหกสิบโล โอ้ยเสียงกระแทกเพื่อนสะเนือนวะนี่ บอสเต้นเต้น บอส
เอาให้น้องได้ด้วย ไข่ให้น้องแข็งนึง
เคยถามมาเต้นให้เบิ่งดู เคยถามเต้นให้เบิ่งแหน่
พี่น้องมาเยี่ยมชมบ้านลุงทามันเสียงได้ยินเสียงนะมันคึกคืนพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
ตอนยังไม่ได้จะจอบเลยค่ะนะ
โอ้ยเห็ดคือเมาอีกรับตา ลุงกับบ่าหัวควันพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยหัวหัวนั่นเนี่ยมันแตก
เฮ้ยใส่แอมใหญ่ดังกว่านี้อยู่
เปิดแอมน้อยพี่น้องแอมน้อยมันแหละเสียงบ่ดังบ่ใดตู้หน่วยเดียวอันนี้นะตู้หน่วยเดียว
อะไรว่าเสียงมันสุดยอดเลยนี่
น้องหลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง สิเอาเลาะเก็บยานางตาม อันหูอาลุงทานี่เนาะ หลายเกินพี่น้องเอ้ย
หมดสมเต็มมาเนี่ย
โอ้ โห
<laughs> ยามนั้นก็มาแย่งจะหมด
ลายเกินใบยานาง
อ่ะ มารอบนี้ก็มาแย่งหมดอีกแล้ว
เก็บใส่ดาวละเถื่อสองเถื่อนี่นะ พอบ่ได้ไปซื้อเขาไปซื้อแกงเห็ด อู้หมดหมดหมด
ปลูกไว้ก็บ่ใหญ่จักเทื่อก็มันยังดิน
หมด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  โอ้หาเอาตัวบ่มีหมดเฮ้ยเดี๋ยวมันสิครบเฮาในโหลด
เอาไว้ข้างนอก
นี่เด้อพิธีสาวแพงสิเก็บ ปูด
อ่ะลูดลูด
หูละโลด ตุ้ม
ป้าต้องใบใหญ่ฮะ
นี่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 เด้อสาวแพงสิเก็บเด้อเก็บเก็บให้มันโป่งใหม่เนาะพี่น้อง เก็บอย่างหนึ่งนี่เขาว่าดับได้นี่นะเก็บแบบดับดับ
โอ้ย คันดับๆเนี่ยบ่ได้ยั่ง
มันบ่ดับนี่หยุด สาวแพงสิ สาวแพงสิหูดเองพี่น้องนี่
โอ้ย
นี่
เอา
จับจับจับ
ก็ก็แป๊บนึง
จับ
หมดตัดหู
บุ้ม
น้
จับจับ
เนี่ยแจ้งบ่มึง
ป้าเคยเถ่า
โอ้ยของบุญแจ้งก่อนนะ ทุกเพิ่นไปขอแทนอีก โทรสั่งกลับบ้านด่วนมาซะโอ้ยกำลังมัน
ไปไปขอแทน
เคยเถ่ากำลังเต้นมันโอ้ยมาเปลี่ยนกันเด้อว่าเขาสิมาเปลี่ยน
บัดที่เพิ่นไปนะสอดแจ้งจังปางก็บ่ได้โทษตาม
ว่า โอ้ยกะเข่งกันเฮ้ยเอ้ย
บัดพอได้ที่นะหากมันนั่น
เข่งกันเพิ่นน่ะไปเต้นตั้งแต่หกโมงแลงจนฮอดอัน สิบจนฮอดหาทุ่มบาดเฮาก็ให้เธอเขาเมื่อเปลี่ยนหาทุ่มฮอดหาตีหากะเข่งกัน
เอาไปเชียร์หน้าห้างเราหอดโมงมาก่อนโอ้เสียดายเลย
ไอ้ยังก็
ไปเชียร์หน้าห้าง
ม่วนเยอะเจ้ามื้อนั้นน่ะ
โอ้ยมวนแล้วไปย้อนดึกๆอยู่หน้าห้างก็เบาจิตก็เต้น
อะไรวะโอ้กำลังมันมัน
เบาซ้อนลุงเทิงมันนะ
กำลังมันมันแต่ว่า
เออ
เขาบอกเจหนวดนะบ่
นะ
เขาจิอันบ่ป้านะบ่
เออป้าป้าอยู่เทิงพุ่น
อ
คอยก็กำลังมันมั
เสาแหล่อยู่ลุ่ม
ืม
นอยู่แล้วว่ะโอ้ยว่ะ
เอาอยู่แจกับลำโพงเนี่ยไทยก็เต้นพร้อมกับคันคำเนี่ย
<laughs>
โอ้ม่วนเนี่ยเบิ่งไว้กันยึกยักยักบัดเบาจิตที่คนบ่เคยเต้นก็เต้นมาเนี่ยว้าย
พี่นั่งโทษนำจะบ่หรือว่าเราไปนำ
มันฮอดโมงว่ากันมาเก้าโมงอย่างแล้วก็เลยมาเพิ่นก็โทรบาดนี่มาวันนั้นเดียวก็โทร
เออ
โอ้ยสิได้เด้สิอยู่ฮอดแจ้งเด้
ยังบ่เลื่อนเวลา
<laughs> มาไวเกินเจ้าน่าสิสิบโมงมา
ยังว่าหั่นแหละ พอจะข้าวก็หนึ่งข้าวแดกว่านั่น
เออ
โอ้ยมาหลบ
ลองตีธุระ
ขณะคันมันบ่ได้ ผักมื้อนั้นเนาะแต่ว่าผักมื้อในสุดท้ายนี่ครับ
อืม
ถ้ามีงานมีลำเรื่องแต่หน้านี่สิเมื่อ
วางแผนใหม่
แผนใหม่เมื่ออัน ผักมือเอามือนอนไปโลด
อืม
มันอยู่จะแจ้งแล้วก็ ผัก ความม่วนไว้ยอด
แม่นนั่นแหละมันยังบ่เมื่อยเนาะ
อ่ะ
กันไปกันมายามคืนโอ้ยเมื่อยนะ
แม่ว่าบ่ต้องบ่ต้องไปแต่เช้านะว่าค่ำยังไปนะบ่
เรียก เออแบบเขาขายเข่าตรงนี้
มามาแถมพักผ่อนกันน้อยบัด
มุพัก แล้วมาผักมือมือหิวนอนหันไป
เออ
อันนี้บัดมาบัด พักผ่อนกันน้อยเดียวหนึ่งเนาะมันต้องมางานต่อเฮ็ดเวียกเจ้าของต่อเองนะ
เอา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 
อย่างว่าม่วนเนาะครับบริเซียนอาหารหลายปีเลยเว้ย
เออ
โอ้ย บุญบ้านนี่ได้อ้ายคันมีน้ำเรื่องลงเด้อได้เฮาสิบอก
เออเมื่อแล้วสนะ
มีได้ยินอยู่ได้ว่าสิมีน้ำเรื่อง
มาเชียร์อาหารดีกว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
บริเซียหลายปีเลยสิบเก้าปีเลย
เพิ่น เพิ่นว่าเฮือนยายเขียวบ่ได้วางแผนเนาะเพิ่นว่าหยุดมื้อหนึ่งแล้วบัดนี้อยากพามาขายข้าวอีกบ่อยากหยุดสองมื้อเลยกลับมา กำลังม่วน
ม่วนพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักจังวะ
อืม
ผู้ขาดจับโทรศัพท์แล้วก็เต้นนั่นสิแล้วเว้ย
<laughs>
แล้วมันผู้เฒ่ารุ่นพ่อรุ่นอ้ายยังกับม่วนน้ำกันบานี่เฮาไปแข่งกับรุ่นน้องแกงม่วนแล้ว อ๋อคักอันนี้
แล้วเสียดายเขาว่าลุงทัศสี่ทุ่มเป็นยังจังเมื่ออุ้ยสองทุ่มกว่าก็เมื่อเพิ่นว่า
ทีนี้เขาจะขอรับเรื่องแล้วพัดเมื่อบานี่
ว้าย มาเจอเพิ่นว่าเจอหมอลำเรื่องเสียนอาหารเว้ย
อันบานี้ไปเข้าวงอะไรได้วงวัยรุ่นนี่นะ
อัน
รุ่นนั่นน่ะ
สายตีนะ
เออสายตีไปโทษ
เจ้าก็ไปเข่าตีแล้วนะ
ย่องอีกนะฮันกัน
เต้นหนูอีก
นี่ไปโทษน้ำอีกย่องกำลังเต้นกับเพิ่นนี่แหละนี่
<laughs>
เล่นกับพอ
เต้นกับกันเคยเถา
เออ เคยเฒ่านี่
อืม
แต่ชุบเบาแดงเว้ย
อ่าป้าป้ามาแต่ส่งเขาเป็นคนคือยังนี่คัดปิดประตูมันไปเปิดประตูมันไปปิดรถใด
ดูจะไปไทยเลย
อ้าว สะแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องเว่าจะ คุยกันเนาะ ลุงท้าเสียดายพุ่นนะมือลำเหลืองโอ้ยมาก่อน คำบติดอยู่ในการขายเขานี่สิอยู่จนแจ้งบุเพิ่นว่า เอาเราชมคลิปหน้าเด้อสบายดี